ก็เรียกกันว่าครูฤาษี ถือเป็นบรมครูแห่งศาสตร์ของการแสดง ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า พระฤาษีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดองค์ ปางเสมอเถน ถือว่าเป็นปางที่มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาทั้งหนึ่งร้อยแปดองค์ คำว่าฤาษี มาจากคำว่าฤาษี แปลว่า ผู้เห็นด้วยความรู้พิเศษอันเกิดจากญาณ ซึ่งสามารถแลเห็นอดีตปัจจุบัน และอนาคตได้ บางครั้งก็เรียกพ่อแก่ หรือฤาษีว่าตริกาลชัน แปลว่าผู้รู้การทั้งสาม นอกจากนี้ พระฤาษียังถือว่าเป็นผู้ที่ประทานสรรพวิชาความรู้ทั้งมวลแก่มนุษยชาติ เนื่องด้วยตำราทางโหราศาสตร์ และตำราทางเทววิทยา กล่าวไว้สอดคล้องกันว่า พระพฤหัสบดี ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาและความรู้ทั้งมวล เนื่องด้วยพระอิศวรมหาเทพ ร่ายพระเวทให้ฤาษีสิบเก้าตน ป่นเป็นธุลี แล้วจึงห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ ประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นเทวราช มีสีกายดั่งแก้วไพฑูรย์มีวิมานบุษราคัม ทรงกวางทองเป็นพาหนะ รักษาเขาพระสุเมรุด้านทิศตะวันตก มีร่างกายแสดงด้วยสัญลักษณ์ของฤาษี จึงมีปัญญาบริสุทธิ์เฉลียวฉลาดพูดจาไพเราะเสนาะหูเป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาความรู้ทั้งมวล รวมถึงเป็นอาจารย์ของเหล่าเทพเทวดา จึงให้ถือว่าวันพฤหัสบดีอันแสดงด้วยสัญลักษณ์ของฤาษีเป็นวันครู